สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้งานผ้าบ้านครูกบนะคะ ก็มาอีกแล้วค่ะครูกบนำซิ่นงามๆนะคะ สี สีออก ขรึมๆนุ่มผ้า วินเทจนะคะ เป็นสีเทานะคะ เป็นเทานกพิราบนะคะ ผืนนี้หายากมากนะคะ งานชิ้นนี้ งานแบบนี้ แล้วก็เป็นจกใหญ่ด้วยนะคะ ดูนะคะ นี่คือซิ่นตีนจกตีนใหญ่นะคะ ซึ่งตอนนี้หายากมากแล้ว หาคนทอยากมาก มีในสต็อกแค่ผืนนี้ผืนเดียวนะคะ ต้องรีบจองมาทันทีนะคะ แล้วยังมาต่อด้วยงานโบราณนะคะ ก็คือซิ่นมุกเล็กค่ะ นี่งานซิ่นมุกเล็กสีที่เทานกพิราบเช่นกันนะคะ หัวซิ่นเป็นสีดำนะคะ ต่อด้วยสีดำ นี่ค่ะ ชมความงามนะคะ การต่อของงานผ้าบ้านครูกบนะคะ เนียบมากค่ะเนี่ยหารอยต่อแทบไม่เจอเลยนะคะ ตรงเป๊ะผ้าทุกชิ้นของบ้านครูกบนะคะ จะอัดผ้ากาวหรือปูผ้ากาวให้เรียบร้อยเลย พร้อมตัดเย็บการ ก็เนียบเช่นกันค่ะ เพราะการทำงานนั้นถ้าไม่ปราณีต มันก็ไม่สวยใช่ไหมคะครูกบก็ทำเสมือนว่าครูกบได้ใส่เอง ผืนนี้นะคะนำเสนออยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อครูกบ ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ สาม เก้า เก้า หก สอง หรือในแชทนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ